สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาชี้แจงตรงนี้นิดนึง หนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ปวดต้นคอ สอง กำลังเตรียมงานในการต่อสู้คดี จะงวดจะใกล้เข้ามาแล้ว มีหลายเรื่อง ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้มีงานของคดีลุงพลคนเดียว สาม ก็รู้อยู่ว่าบ้านกกอกน่ะมีแต่ความวุ่นวายกัน มีแต่การโต้แย้งโต้เถียง มีการด่าทอ ผมเองไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว หนทางที่ดีที่สุดสำหรับผมคือการไม่ต้องไปไลฟ์สดพูดถึงพวกเขา ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ ใครอยากจะมีความทุกข์ก็ตามสบาย ส่วนผมเองก็จะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุด และเมื่อเสร็จภารกิจผมก็คงจะดำเนินชีวิตตามปกติตามสไตล์ทนายภูธรเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น อีคิวไม่ได้ไปไหนฮะ ยังคงจัดรายการวิทยุหาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกๆท่านได้อยู่เหมือนเดิม แต่ขอให้หลังวันที่แปด เสร็จสิ้นภารกิจในทางคดี เสร็จปุ๊บ มันเบาสมองหน่อยหนึ่ง มีคำถามหลายอย่างมากมาย ส่งมาทาง Messenger Facebook มีหลายท่านเป็นห่วง ทำไมทนายสมเกียรติเงียบไป งานหนักมาก งานคดีผมต่อสู้อยู่ตอนนี้ไม่ใช่เพราะคดีลุงพลนะ หมายถึงคดีอื่นๆของสกลนคร ของกาฬสินธุ์ที่ผมรับงานมา ไม่ว่าจะคดีแจ้งความเท็จ เบิกความเท็จ คดีที่ดิน อีก สามสี่ คดี ประดังเข้ามา ผมรับไม่ไหว บางทีผมก็มีการประชุมหารือทนายความรุ่นพี่รุ่นน้อง มีการแบ่งงานกันไปทำ ให้เคลียร์ทีละปัญหา วันจันทร์คดียายจำลอง อังคารคดีรถชนคนตาย ก็ต้องไปเคลียร์ ยังมีคดีซ้ำซ้อนอีกเรื่อง ยักยอกทรัพย์ ปลอมแปลงเอกสาร ซึ่งก็มอบงานให้คนอื่นไปทำ มันความเครียดมันรุม มันทำให้ไหล่ผมตึง แล้วต้นคอก็ตึง ทำให้ผมต้องไปพักผ่อน
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีควายหลายตัวนะ คอมเมนต์ว่าบอกประมาณว่านั่งมโนเปล่าประโยชน์ ครั้งที่แล้วน่ะ เราก็ได้สีซอให้ควายฟังว่าเราไม่ได้มโนนะ เราพูดตามเหตุผล ตามหลักฐานตามข้อมูลที่เราได้มา บวกกับเราติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ย ซึ่งความเป็นไปได้มันมี มันมีเหตุมีผลในตัวของมันที่เราวิเคราะห์ แต่ตรงกันข้าม ที่หนูผีเนี่ย ไปเยินยอปอปั้น ไปญาติดี ไปตีสนิทด้วยเนี่ย กับผู้ชักแม่น้ำทั้งห้า พูดจาฟ้าลงดิน พูดจากเหวลงน้ำ ความเป็นไปได้ไม่มีเลย แต่ทำไมไปเยินยอปอปั้น ทีนี้เมื่อวานก็เจอคอมเมนต์ พูดในเชิงเหมือนควายอีกละ เหมือนคนที่ไม่มีสมองพูด เขาคอมเมนต์ว่าไง สำนวนอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะมานั่งพูดแล้ว มันได้อะไร มานั่งพูดเปล่าประโยชน์ จะได้อะไร เขาบอกสำนวนอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ พูดแบบนี้แสดงว่าคนคนนี้น่ะ อย่าใช้คำนี้เลย ใช้คำว่า บรรดาควายเหล่านี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับควายจริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับควายตัวเป็นๆจริงๆ เพราะอะไร ถึกพูดแบบนี้ มันรอให้คนอื่นชี้ชะตาชีวิตของมัน พวกเราเนี่ยที่มันมีสมองที่มีความคิด มันก็รู้อยู่แล้วว่าต่อให้สำนวนอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เราก็รู้แล้วว่าสำนวนเหล่านั้นมันมีพิรุธ มันมีข้อสงสัย และเราจะมานั่งรอรับชะตากรรม รับกรรมที่เราไม่ได้ทำ รับโทษที่เราไม่ได้ก่อ อย่างนั้นหรอ พูดถูกไหม เรารู้อยู่แล้วว่าสำนวนนั้นมันมีพิรุธ มันแปลกๆ มันดูไม่เป็นธรรม เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะมานั่งรอรับกรรม รับโทษ รับชะตากรรมที่เราไม่ได้ก่อ ที่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ในโพธิ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ กินข้าวบ้านผมทุกวันทุกวัน ทุกเช้า ทุกเย็น พอออกไปพูดจาแบบนี้ได้ไง ด่าผมซะงั้น ด่าคนที่ทำกับข้าวให้กิน นี่สารเลวมากเลยนะ เลวมากนะ ด่าคนที่ทำกับข้าวให้กิน ถ้าออกไปแล้วไม่ด่ายังโอเคอยู่ นี่ขนาดคนทำกับข้าว ยังด่าเลย ตอนมาวันแรกน่ะ ยังไง น้องนาย โอ้โห ดีใจมาก เจอผม พี่ฝากช่องด้วยนะ ช่วยยกของลงจากรถหน่อย จำได้หรือเปล่าภาพนั้น ภาพที่ผมไปยกรถมอไซค์ช่วย ภาพที่ผมไปยกกระเป๋าช่วยลงมาจากรถ แล้วมากินข้าวบ้านผมตลอดทุกครั้งที่กินข้าวก็ซื้อ คุณซื้อจริงนะกับข้าวน่ะ ซื้อด้วยกัน แต่ข้าวไม่เคยซื้อเลย ข้าวกูเอามาจากบ้านให้มึงแดกทุกวัน มึงพูดผิดพูดใหม่ได้นะ กับข้าวก็ซื้อช่วยกันอยู่แล้ว เพราะตอนเช้ามีรถกับข้าวมา พอออกไปแล้วน่ะ ก็ด่าอยู่ทุกวัน ผมไม่ได้สนใจมันแล้ว ไม่มีคนดูตอนแรกผมก็โกรธ ด่าคืนไปคลิปหนึ่ง และผมเลิก ตอแย่ละ ผมเลิกด่าละ สุดท้ายเงียบไปเอง เลยตอนนี้น่ะ ก็กลับไปทำงานประจำ เนื่องจากทำ YouTube แล้ว มันไม่สำเร็จ คนที่ไม่ดีก็ทำอยู่ที่ไหนก็ไม่สำเร็จ เพราะอะไร มันไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง แล้วก็คนดู พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆ คนแบบนี้น่ะ ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่เจริญ พออยู่ตรงนี้ พอออกจากตรงนี้ก็แทงข้างหลัง และคิดเหรอว่าไปอยู่ตรงโน้น และเขาจะไม่แทงข้างหลังฝั่งโน้น คนที่อยู่ฝั่งโน้นก็ระวังระวังไว้หน่อย คนแบบนี้น่ะ อยู่ที่ไหน ชิบหายที่นั่น คำนี้จำไว้นะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมถามหน่อย ต่อให้มีเสียงมอไซค์จริง แต่ถามว่าทั้งหมู่บ้านมีแค่หนู ผี อยู่แค่คนเดียวหรอ ไม่ใช่ทั้งหมู่บ้าน เขาอยู่กันเป็นซุม เป็นซุมแล้ว กลางค่ำกลางคืนน่ะ ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา เขาจะออกไปจับกบ จับเขียด มันผิดด้วยเหรอ กลางค่ำกลางคืนเนี่ย ชาวไร่ชาวนา ชาวบ้าน เขาออกไปหากบหาเขียดไม่ได้เหรอ เขาก็เอามอไซค์ไปไม่ได้เหรอ พอมันได้ยินเสียงมอไซค์ มันก็อ้างว่าเขาจะมาทำร้ายมัน โอ้โห เข้าใจซะ คอนเทนต์น่ะ ขนาดพี่เขย มันที่ชื่อสอเสือ ยังกรีดยางตอนสามทุ่มสี่ทุ่มเลย แล้วเวลามันไลฟ์สด มันก็ไลฟ์สดช่วงสามทุ่มสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านคนอื่นเขาจะขับมอไซค์ไปหากบหาเขียดมันผิดด้วยเหรอ
แม่พอได้ยินเสียงมอไซค์ผวา เอามาทำคอนเทนต์ว่าคนจะทำร้าย พูดเป็นตุเป็นตะ แต่ก็ดี ดีตรงที่ว่าให้มันเอาตำรวจมาคุ้มครองมัน ให้มันเอาอะไรก็แล้วแต่มาคุ้มครองมัน เพราะอะไร เพราะว่าเผื่อมันปากพร่อย หลุดคำพูดออกมาเยอะๆ ผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟีย อาจจะเก็บมันก็ได้ อาจจะเอามันไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงก็ได้ ก็ดี แต่อยากฝากเตือนลุงกับป้านิดนึง ว่าช่วงนี้น่ะ หรือนับจากวันนี้ไป ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรมัน อยู่เฉยๆ มันอยากเห่า ปล่อยมันเห่าไป เพราะอะไร เพราะ เพราะว่าถ้าเกิดมันตายห่าขึ้นมา เขาจะได้ไม่ต้องกล่าวหาว่าเป็นลุงทำหรือป้าทำ คือมันอยากเห่า ปล่อยมันเห่า มันอยากหอน ปล่อยมันหอน ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรมัน อยู่เฉยๆ ไว้ ถ้าเกิดวันหนึ่งไปตอบโต้มันมากๆ มันเกิดตายห่าขึ้นมา